คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เรียกว่าแบบต้องช่วยกันแชร์กระจายข่าวอย่างเร่งด่วนสำหรับนักร้องหนุ่มวิลเลียมวง LYKN ของเรานั่นเองค่ะท่านผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้มาแล้วว่าหนุ่มวิลเลียมเนี่ยก็พูดเลยเนาะว่า
อืม เออ
ถูกขโมยเนี่ยขึ้นบ้านของคุณพ่อคุณแม
ถูกต้
่
องที่หาดใหญ่
ใช่แล้วก็ได้แบบว่าได้ขโมยทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นแบบเงินต่างๆแหวนเครื่องประดับเครื่องประดับอะไรแล้วก็กีตาร์ของหนุ่มวิลเลียมด้วย
เอ อ ใช่ ถูกต้องก็คือเสียหายเนี่ยนับแสนเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่แต่ว่า
อืม
แต่เรื่องของหนุ่มวิลเลียมที่ออกมาขับเคลื่อนเนี่ยคือหนุ่มวิลเลียมอ่ะได้ไปแจ้งตำรวจแล้วประมาณ1สัปดาห์เนาะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่าหนุ่มวิลเลียมเนี่ยก็แบบทุกข์ร้อนใจกลัวว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยจะมาย้อนกลับทำร้ายคุณพ่อคุณแม่
ใช่ ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์แบบในเชิงแบบไม่ได้เชิงตัดพ้ออะไรมากมายค่ะคุณผู้ชม ก็คือ
ค่ะ
มาโพสต์อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกระจายข่าวไปหน่อย
ถูกต้องค่ะ
เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเจ้าตัวเนี่ยก็อยู่แบบหวาดระแวง เพราะไม่รู้ว่าโจรจะขึ้นมาตอนไหนอะไรยังไง
ใช
ซึ่งที่สำคัญนะคะ
่
หนุ่มวิลเลียมก็ยังพูดนะคะว่า ตำรวจเนี่ยบอกกับเจ้าตัวว่าเนี่ยโอกาสจะจับโจรได้มีแค่
จริง
5% ซึ่งทำให้เจ้าตัวรู้สึก่ว่าแบบทั้งที่มันเห็นหน้าชัดเห็นแบบรูปสันฐาน่ต่างๆชัดเจนมีกล้องอะไรเงี้ยทำไมถึงจับได้แค่
ใช อะไรตางๆเนาะ
5% ก็อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยแชร์กระจายข่าวเรื่องนี้ไปด้วย
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมเราต้องช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มวิลเลียมหรือใครที่เกิดเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราพึ่งพาใครไม่ได้เราก็พึ่งพาพลังชาวเน็ตดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้องจริงๆ บอกเลยยังไงก็ส่งกำลังใจให้หนุ่มวิลเลียมละกันให้แบบว่าเจอจับโจรให้ได้เร็วๆเนาะ
ใช่เพราะว่าหนุ่มวิลเลียมเนี่ยก็บอกว่าสิ่งของที่เอาไปแล้วก็ไม่อยากได้คืนแต่อยากได้ความสบายใจถ้าจับได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบบจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะพี่สาว
อืม อืม ถูกต้อง ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ให้กับทุกคนละกันอะไรเงี้ยควรล็อกบ้านไว้ดีๆ feel นั้น
ใช่ระวัง ใช่ระวังตัวกันด้วยทุกคนกลางค่ำกลางคืนนะคะเป็นห่วงจากเราสองคนจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม ใช่จ้า